สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ้วนดำซิ่ง วันนี้มาลงงานแปลง ฝนตกอยู่จ้ะมื้อเช้า แต่ว่าก็เกรดหน้าออกเอานะจ๊ะ มาเบิ่งกันว่าจะไหวไหมมื้อนี้ มันเป็นพอดีบ่อทางเข้าเอาดิน จะเป็นดินทรายนะจ๊ะ แต่ว่าหม่องลงเอาดินเหนียวไปลง จะไปเกรดหน้าออก จะเป็นจั่งใดนะจ๊ะ แต่ว่านี่ย้ายแมคโครมาสวยจักหน่อย เพราะว่าแดดออกแล้วก็เลยย้ายมานะจ๊ะ เมื่อวานไปบุภูเขา มื้อนี้มาสู่ภาคพื้นดินธรรมดานะจ๊ะ ก้นสระมื้อนี้ ทางเข้าก็จะเป็นดินทราย ก็แล่นได้ปกตินะจ๊ะ แต่ว่าหม่องลงน่ะจะเป็นดินเหนียว จะลงได้บ่กับหม่องลงเอา หม่องปากบ่อเป็นดินเหนียวนะจ๊ะ ทางลงไปเอา เพราะว่าลงไปฮอดชั้นสองแล้ว เอาดิน เอ้า คือมืด ย้อนแสงนะจ๊ะ ทางหม่องอันนี้ก็เรียบแล้วนะ เอารถไถมาเฮ็ดทางแล้วนะจ๊ะ รถไถน่าจะไปกรีดทางในบ่อแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พบกันแค่ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ